Flash ก่อน Flash แอบน่าสนโอ้ยเฮียโดนด้วยเหรอ เดี๋ยวมึงจะโดนดีโก้ เบาะเอาเฮียโดนใครวะไอสัตว์เอาชิบหายละอยู่ในวงล้อเวอร์คุณนะ อันนี้แอบแอบน่ากลัวชิบหายละ โบ๊ะไป โอ้ย มีแต่คนหลบอะไรเยอะแยะวะเอาอะไรอีนี่จะมาขวามาซ้ายสรุปไปไหนเอ่ยโบ๊ะโดนโก แต่เราไม่ได้มังกรโอเค everything is fine ทุกอย่างเราแก้ไขกันใหม่ได้เนาะ มาให้เพื่อนนำ ขออยู่แนวหลังกูกลัว เฮ้ย นี่แหละเบาะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยยังไงวิเคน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 โบะไอ้เหี้ยโบะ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 กูหลับไม่รู้หลับใครอะเอาหมดอะ เฮ้ยอีนี่ก็ได้นะอีนี่น่าสนอยู่โบะ เฮ้ย ว้าย กูกลัวจัดเลย โบะโอ้ยเหี้ยวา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 ย สัตว์เออ It's okay, it's okay, everything's fine. แค่คิดบวกทุกอย่างก็จะดี อ้าว อ้าวดีจอเด้งคืออะไร เดี๋ยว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 ฮะ พอแล้วยาตายเกิดอะไรขึ้นคะ เชาห่อแล้ว เมื่อกี้เคนก็ไปเวทกับเขาใช่ปะ ไปแหละดูทรงแล้ว ดูทรงแล้ว หลับสนิทติดหมดค่ะ เจ็บฮาเด เจ็บฮาเด มาบุกบ้านฉันหรอ อ้าว อ้าวดีจอเด้งคืออะไร เดี๋ยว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 ฮะ วัดเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือคืออะไรฉันงง ฮะ ตายปะเนี่ย ไม่ตายใช่ไหม วะ ไม่ตายใช่ไหมบอกก่อนโอ้กูเสียจังหวะหมดเลยรถถัง อะไรวะ น่าน้อยใจโลกว่ะ อย่ามาทำให้หงุดหงิดดิ ดีนะไม่โดนอีนี่ฆ่าตายเนี่ยแล้วยืนตรงแบบ ปากบออ่ะ ปากป้อมอ่ะ คือ มันเป็นที่คอมหรือว่าเป็นที่เกมวะปกติไม่เป็นอย่างงี้นะ เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย ได้ปะ ต้องได้นะ โบะ อ่ะให้โลเพื่อนหน่อย ให้โลเพื่อนหน่อยให้โลเพื่อนหน่อยอันนี้อีกไหนอีกโบะขาดเลิศชิบหาย มาเด มาเด อืม เคนมา เคนหมวยควยเหม็นมา <coughs> ไฟมาอีกละ ไฟมาตลอดนะ ที่ยังไม่ไปชัวร์เชื่อไหม <coughs> จะไงหลับไหม ใกล้ขนาดนี้ต้องหลับแล้ว โบะ อืม ว่าแล้วเพื่อนต้องมากูว่าแล้วตอนแรกว่าจะอีกไนแฟตอะไรไป มาอีกแล้ว แกได้โปรดอย่าช็อตเฟลดิ ยังไงเนี่ยหลับได้นะ สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว ยังไง ยังไง โอ้โหยังไงยังไงยังไงกูไปต่อได้นะยังไงโอ้ยโอ้ยเฮีย ชิบหายแล้ว อย่าโอ้โหพลาดพลาดพลาดนี่พลาดจริง กลัวมือพันชิบหายแม่งก็รอ skill ใส่กูชัวร์ นั่นไง โบะอีกทีนึงโอ้ยเฮียชิบหาย อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกอย่าง is fine เราเริ่มกันใหม่ได้ ฉันจะไปฆ่ามัน ฉันบอกเลย ฉันจะไปฆ่ามัน สตีทอยากฆ่าคน จริงฉันอยากเล่นโซยี่เป็นแบบ ให้มันเป็นเมนนะแต่แบบ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ตีวอร์ดดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 ขอไปเอาแฟลชก่อน แฟลชแอบน่าสนโอ้ยเฮียโดนด้วยเหรอ เดี๋ยวมึงจะโดนดีโก้ บะเอาเฮียโดนใครวะไอสัตว์เอาชิบหายละอยู่ในวงล้อเวอร์คุณนะ อันนี้แอบแอบน่ากลัวชิบหายละ โบ๊ะไป โอ้ย มีแต่คนหลบอะไรเยอะแยะวะเอาอะไรอีนี่จะมาขวามาซ้ายสรุปไปไหนเอ่ยโบ๊ะโดนโก แต่เราไม่ได้มังกรโอเค everything is fine ทุกอย่างเราแก้ไขกันใหม่ได้เนาะ อย่างเช่นอินนี่ด้วย โบ๊ะ อุ้ยนิดเดียวมีอีกไรนะมึง everything is fine อยากกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับอ่ะ อืมล็อกกูอย่างนั้น หลับแม่งเลยไหมล่ะ มึงเนี่ยฮะ ว้าย ห่วยเฮียกูตกใจ ดูก็ดูหลังผีสัตว์ ไม่เย็ด เล่นเป็นผีแล้วล่ะต้องมาเล่นหรอกเกมอะเฮียตกใจจริงนะเว้ย แบบขวัญผะ คือทราบว่าคุณพี่แบบเป็นแบบ support จะแบบเดินช่วยนู่นช่วยนี่ใช่ปะแต่มาเลนกลางบ่อยเกิน แต่จังหวะเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะมา อีสัตว์ตกใจ ตกใจจริงเฮียเป็นคนขวัญอ่อนอะ ขอโทษเลยนะฮะพูดคำหยาบไอ้สัตว์ Everything is fine so อีไพ่เดี๋ยวเจอกู กูได้ของชิ้นแรกมาแล้วโรเดนกูยิงแน่ นี่ไง จังหวะนี้ล่ะ มึงแซงกูแน่ อีห่าทอคุย มึงไม่รอดหรอกกูพูดเลย มึงไม่รอดหรอกอีควาย อีควายเอา เพื่อนไม่น่าเดินมาเลย เพื่อนไม่น่าเดินมาเหรอ จริงๆแล้วปล่อยฉันแบบเคลียร์ก็ได้นะ เบื่อโลกใบนี้หลับเลยเหอะกูเบื่อแล้วไปโบ๊ะโบ๊ะอืมแฟลช แฟลชไปแล้วอีนี่ จะมาก็มานะ ใครอยากช่วยอ่ะ ว้าย
เกี่ยวไม่เล่น ไม่ปล่อย ไม่เล่น ไม่เอาแบบนี้ ไม่ไม่
ไอ้สัตว์ อะไรวะหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งมาหลายรอบจัดเลย กูตกใจเนี่ย เวก้าหน้าเอาเจอกูเอาในป้อมแน่ จะเอาแบบเอาอสระเอาอะ รู้จักอสระเอาเปล่ามา ออสระเอาที่ไม่ได้แปลว่าเด้าเด้าอะ มาให้เพื่อนนำ ขออยู่แนวหลังกูกลัว เฮ้ย นี่แหละบอ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยยังไงวิเคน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 โบะไอ้เหี้ยโบะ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 กูหลับไม่รู้หลับใครอะเอาหมดอะ เฮ้ยอีนี่ก็ได้นะอีนี่น่าสนอยู่โบะ เฮ้ย ว้าย กูกลัวจัดเลย โบะโอ้ยเหี้ยวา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 ย สัตว์เออ แต่จังหวะเมื่อกี้ถ้าได้เคนจะสวยมาก Everything is fine ไม่เป็นไรค่ะ ว้าวว้าวว้าวออกแหวนแล้วฉันจะไม่ตาย ออกแหวนแล้วฉันจะไม่ตายออกแหวนแล้วฉันจะไม่ตาย ออกแหวนแล้วจะเป็นยังไง ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะก็ลองมาเช็คดิก็ลองมาวัดดิเฮ้ย แต่งเพลงนั้นหนึ่งท่อนละ โคตรใจฮิปสเตอร์อ่ะ เว้ยเว้ยเฮีย ลืมไปกูไม่มีอันนี้ ได้อยู่นะวิขอโทษครับเพื่อน ขอโทษครับเพื่อนหลับไม่โดน แต่ก็อืมนั่นแหละ ไปร้านเขาเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ Everything is fine <laughs> Everything is fine เฮ้ยเฮ้ยจ้างง่ายค่ะลาก่อนโลกใบนี้โอ้โห เฮ้ยกูแฟลชไปก่อนเลยกูกลัวค่ะคุณนะ โบ๊ะใครไม่รู้มายิงไปก่อนเลย ใครไม่รู้มากูหลับไปก่อน หลับมันหน้า หลับนะคะนะคะนะคะไอ้เหี้ยคนเลิศอ่ะ แหวนกูมาแล้วจังหวะเนี้ย สแต็กกูเยอะจัดอะคุณนะ เพื่อนเอาได้หรอเนาะอุ้ยเชี่ยไพ่ไพ่ไพ่ แม่งเลงแต่กูชัวร์ ค่อนข้างเชอร์นะคะโอ๊ยแม่งวับไปวับมากูไม่รู้จะเอาตรงไหนเลิศ แค่คิดบวกทุกอย่างก็จะดี มันโคตรจริงอะ แบบถ้าเราสะกดจิตเราอะคือแบบกด manifest อะ เฮ้ย มอกากันไว้ใช่ไหม อ่ะได้เด้หลับไซดอกอ้าวอ้าว บอส โดนอยู่หนึ่งว้ายเกือบโดนกรงข้าง เฮ้ย ใครมาวะ นี่แหละเอานี่ก็ได้ ไอ้เหี้ยเอาหลับเฉย ได้แหละเนาะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะไอ้เหี้ยกูจะกดหน่อยโชคชะตาว่ะ แต่ everything is fine <laughs> คือแบบโคตร positive ปะ โอ้ยไพ่ไพ่ไพ่ ใจเย็นทำเรื่องใจเย็นทุกคน เดี๋ยวเราหลับหลับกันทางให้ เดี๋ยวเราหลับกันทางให้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งมากูหลับ กูหลับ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 แล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป ได้ปะ ได้ปะ ได้ปะได้ปะ แน่มาดิวะ นี่ดีกว่า จังหวะมันน่าจะสวยกว่าคิดว่านี่ เฮ้ย ปล่อยไหมกูว่า ทำไมเพื่อนไปงั้นอะ ไปเหอะถอยถอยถอย ไปแล้วลาก่อนโลกไปเนี่ย เพื่อนได้ไหมเดี๋ยวเป็นหลับช่วย อืม พอก่อน ได้ไหมเพื่อนจะเอาเหรอเอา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 มานากูหมดว่ะ เฮ้ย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 โดนนั้นอะเฮ้ย ไปค่ะแน่ทำเพื่อดิฉัน ได้ปะ มันน่าจะหมดวะไม่อยากไปอ่ะ มันน่าจะหมดอ่ะไม่อยากไปอ่ะถอยเถอะ ถอยกูไม่เอาแล้วนะ วิทรงมันเริ่มแปลกๆแล้ววะ กูจะพูดว่า everything is fine ก็ไม่ได้ละ เฮ้ยเยอะเกินเต็ง เต็ง เต็งครับ โดนใครปะวะ โบ๊ะไปไอ้เหี้ยเออ พอพอพออุ้ยแล้วกูโดนอะไรวะไอ้เหี้ยช่วยก่อนอุ้ยเหี้ยนี่แรงมากแซ่แต่ ไอ้สัตว์ แรงจัดเลยเพื่อนไม่น่าไปตรงนี้เลยเหรอ ยีเพื่อนก็ไปอ่ะ What ไม่น่าตามไปเลย ชิบหายแล้ว เฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้ย เบื่อว่ะ คือตาไหนพอแบบเล่นโอเคเล่นเล่นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้จังหวะนี้เมื่อกี้ไม่น่าไปเลยแล้วก็โดนตันด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างแบบ everything's fine เราเริ่มกันใหม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าฉันลงคลิปนี้แล้วกันแพ้ก็ลงไม่สนนะไม่เอาชนะด้วยบอกเลยลงชอบชอบตัวเองเล่นตอนนี้ไม่สน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้นะหวังว่าคลิปจะเป็นส่วนหนึ่งในการแบบลดความเครียดของทุกคนนะคะก็ไปเจอคลิปคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย